แอฟไม่แปลกใจนนกุลบอกคลั่งรักไม่ได้คบสร้างกระแส หลังจากออกมายอมรับว่ากำลังอยู่ในสถานะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กัน ความน่ารักของคู่หวานต่างวัยแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ก็ทำเอาแฟนๆจิ้นแล้วก็ฟินหนักกว่าเดิมไปอีกค่ะ ยิ่งล่าสุดหนุ่มชานนท์ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าคลั่งรักแอฟมาก และไม่ได้คบสร้างกระแส แต่เกิดจากหัวใจแฟนๆยิ่งปลื้มไปกันใหญ่ ส่วนเจ้าตัวอย่างแอฟทักษอรก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า กับนนกุลตอนนี้ต่างคนต่างทำงาน ทำงานหนักกันทั้งคู่ เรื่องที่เขาบอกไม่อยากทำให้อึดอัดเกินไป ก็รู้สึกว่าเขาน่ารัก และเขาก็ให้เกียรติ ถ้าจะอธิบายมันจะเป็นส่วนของการที่พอเปิดแล้วมันก็กล้าเล่นกันมากขึ้น ใน IG ก็แซวกันได้ ส่วนการที่เขาบอกว่าเป็นคนคลั่งรักมากก็ไม่ตกใจค่ะ นักข่าวแซวรู้อยู่แล้ว แอฟบอกไม่กล้าตอบอะไรมากแล้ว ตอนนี้เราสบายใจกันทั้งคู่แล้ว แอฟก็อยู่ในจุดที่สบายใจ สบายตัวไปไหนก็จะได้สบายสบาย